สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะครับ วันนี้พบกับคุณครูเบลนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับ เราจะมาเรียนเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ในหน่วยที่ 4 นะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติคือข้อกำหนดที่เด็กนะครับ เยาวชนและประชาชนทั่วไป ควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดนิสัยที่ดีนะครับ อันนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ สังคม สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับมีทั้งหมด 10 ประการนะครับ คุณครูมีคลิปวิดีโอนะครับ เป็นการ์ตูนสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการให้นักเรียนดูนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคนน้องรู้ครับ
หนูเตือนค่ะ
กับเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ
ข้อแรกคือ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ
ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร การดูแลรักษาฟันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหากดูแลฟันไม่ดีก็จะทำให้ฟันผุ และเกิดอาการเจ็บปวด ทานอาหารได้น้อย เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมาได้ครับ
ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย มือที่ไม่สะอาดอาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ดังนั้น ควรล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีก่อนกินอาหาร สัมผัสใบหน้า และหลังเข้าห้องน้ำ ไอจาม และสัมผัสสิ่งสกปรกนะคะ
ข้อที่ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด การกินอาหารที่ปนเปื้อนอาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ เราจึงควรกินอาหารสะอาดให้ครบ 5 หมู่ ไม่ทานหวาน มัน เค็มเกินไปด้วยนะครับ
ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ บุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ เป็นอบายมุขที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ จึงควรลดละเลิกกันนะคะ
ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับทุกชีวิต ทุกคนในครอบครัวควรให้ความสำคัญ เคารพกัน เมื่อมีปัญหาก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือกันนะครับ
ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท อุบัติภัยทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย เริ่มที่ตัวเราใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท เคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ
ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายทุกวันหรือเล่นกีฬาเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ
ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพดี เราควรมองโลกในแง่ดี รู้จักให้อภัย เมื่อมีความเครียดควรปรึกษาคนรอบข้างนะคะ
ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เราอยู่ในสังคมเดียวกัน มีจิตอาสา ดังนั้นควรแบ่งปัน ช่วยเหลือกัน ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันนะครับ ผลิต
จากที่นักเรียนนะครับได้ดูการ์ตูนเรื่อง สุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ไปแล้วนะครับ วันนี้ครูจะมาทบทวน สุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการให้นักเรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติคือข้อกำหนดที่เด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดนิสัยที่ดีอันนำไปสู่การ มีสุขภาพดีทั้งร่างกายจิตใจและสังคมนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ จะประกอบไปด้วย 10 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ดูแลร่างกายและของใช้ให้สะอาด การดูแลร่างกายของใช้ให้สะอาดนั่นก็คือการอาบน้ำให้ถูกวิธีและสะอาด การสระผมถูกวิธี การดูแล รักษาของใช้ เช่นนะครับ ก็คือนำเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว เช่น กระโปรงหรือเสื้อ มาแยกและนำไปซัก ตากให้แห้ง เมื่อเสื้อผ้าแห้งแล้วจึงนำมาพับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี ฟันของเรานะครับ มีหน้าที่ในการกัดฉีกบดเคี้ยวอาหาร ถ้าเราไม่มีฟันเราก็ไม่สามารถ เคี้ยวอาหารได้เลย ดังนั้นเราควรดูแลฟันของเราให้สะอาด และถูกต้องตามวิธีนะครับ ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาด ก่อนกินอาหารและหลังขับถ่าย มือนะครับ เป็นอวัยวะที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ มีโอกาสสัมผัสกับสิ่งสกปรกได้ง่าย เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรล้างมือให้ถูกต้อง ตามวิธีการนะครับ ตัวอย่างก็คือ ถู ฝ่ามือด้วยกัน ถูหลังมือ ถูนิ้วนะครับ ข้อที่ 4 กินอาหารสุกสะอาด ไม่มีสารอันตรายเจือปน เราใช้หลัก 3 ป ก็คือ ประโยชน์ ปลอดภัย และประหยัด เลือกอาหารที่มีความสด และมีคุณค่าทางอาหาร อาหารที่มีความสะอาด และหาง่าย ประหยัดนั่นเอง ข้อที่ 5 ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา ไม่เสพสารเสพติด เราควรป้องกันศึกษาโทษ บุหรี่สุราและสารเสพติด และควรใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว การสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ให้เกิดเป็นสิ่งจำเป็น เพราะความสุขเป็นความต้องการทางจิตใจของทุกคน และทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้นั่นเอง ถ้าเราเป็นเด็กเราก็ควรที่จะเชื่อฟัง คำของพ่อแม่ผู้ปกครอง ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว เช่น กิจกรรมทำตักบาตรทำบุญทำงานบ้านทำอาหาร หรือดูทีวีร่วมกันนั่นเอง ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัย ด้วยการไม่ประมาท อุบัติเหตุนะครับ เป็นเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความประมาท มีผลทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต หรือเสียทรัพย์สินได้ ดังนั้นเราควรป้องกัน เช่น ใช้ของใช้และของเล่นอย่างระมัดระวัง ข้ามถนนตรงทางม้าลาย ถอดปลั๊กไฟหลังใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วนั่นเอง เป็นการป้องกันอุบัติภัยนะครับ ข้อที่ 8 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี การออกกำลังกายเป็นประจำจะทำให้ร่างกายของเรา แข็งแรงไม่เจ็บป่วยได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่ชอบออกกำลังกาย เราก็จะทำให้เนี่ยร่างกายของเรานั้นนะไม่แข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย นอกจากนี้นะครับ จะมีเราควรตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งนะครับ ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ สุขภาพจิตนะครับของเราเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรดูแล เพราะการมีสุขภาพจิตที่ดี ช่วยส่งเสริมให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงตามไปด้วย สามารถปกป้องป้องกัน โรคต่างๆได้ และยังเป็นที่รักของทุกคนอีกต่างหากนะครับ ข้อที่ 10 นะครับ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคม คนทุกคนนะครับ ต้องอยู่ร่วมกันในสังคม และอาศัย สิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิต เราควรมีสำนึกต่อส่วนรวม ด้วยการทำสิ่งที่มีประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลาเราทิ้งขยะ เราก็ควรแยกขยะให้มันถูกต้องนะครับ หรือเรามาโรงเรียน ใช้ห้องน้ำร่วมกันกับเพื่อนๆหรือพี่ๆนะครับ ก็ควรเมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราก็ควรล้างให้มันสะอาดนะครับ จบไปแล้วนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ การบ้านของครูให้นักเรียน ปฏิบัติตามหรือ ทบทวนว่า 10 ข้อนี้มีอะไรบ้าง เราควรแก้ไขปรับปรุงตัวเองในข้อไหน เราก็ปฏิบัติตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการได้เลย สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ